กลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เรามองว่าตลาดน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีความผันผวนอยู่ในแดนบวกนะคะ สุดท้ายปิดบวกไป สามจุดศูนย์เจ็ด จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดสองสาม นะคะ แต่ระหว่างวันความผันผวนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าดูจาก factor ที่แวดล้อมตลาดตอนนี้ถือว่ายังคงทรงตัวไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะคะ อย่างตลาดต่างประเทศเนี่ยก็ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานก็มีการผันผวนไปตามผลประกอบการของของหุ้นที่ประกาศออกมาเป็นรายตัวนะคะ ปิดบวกไปเล็กน้อยนะคะ ส่วนการเมืองไทยช่วงนี้ในสัปดาห์นี้คงยังทรงตัวอยู่นะคะ คาดว่าจะเห็นอุณหภูมิทางด้านการเมืองปรับตัวสูงขึ้นได้ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีคำวินิจฉัยในเรื่องของคดีการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีออกมา แล้วก็การเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มการเมืองนะคะ ทั้งกปปสแล้วก็ในส่วนของนปชด้วยนะคะ ที่เตรียมระดมเรื่องของการ ชุมนุมนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีความร้อนแรงมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คิดว่าคงจะมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ให้ติดตามตัวรายงานภาวะเศรษฐกิจ เดือนมีนาคมจากทางสสคนะคะ ในส่วนของโฟลว์ต่างชาติเนี่ยก็ยังคงอยู่ข้างซื้อต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าก็ในส่วนของปริมาณก็อาจจะเห็นการชะลอตัวลงค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตรงนั้นเรายังคงมุมมองเดิมของเราที่มีต่อการโฟลว์ของต่างชาติที่ไหลเข้ามาว่าเป็นการสะท้อนภาพของการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ ก็อาจจะมีความผันผวนอยู่เยอะ แล้วก็มีรอบของการเข้าและออกเป็นระยะนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะทำให้ตลาดอาจจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ที่โดดเด่นนะคะสำหรับในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของทาง เฟดนะคะ ธนาคารกลางของสหรัฐนะคะ ก็น่าติดตามในเรื่องของ statement ที่จะออกมาที่จะสะท้อนภาพเรื่องของเอ่อภาพการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐ แล้วก็จะเป็นตัวกำหนดเรื่องของทิศทางเอ่อหรือว่าแนวทางในการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี หรือว่าในส่วนของเอ่อการปรับขึ้นดอกเบี้ยหลังจากจบเรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี ไปแล้วนะคะ ซึ่งณตอนนี้จากข้อมูลที่มีอยู่เอ่อล่าสุดเนี่ยก็ยังมองว่าทางเยเลนไม่น่าจะมีท่าทีที่ aggressive มากขึ้นนะคะ จากภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจที่ยังคงต้องอาศัยเวลาในการรอความแข็งแกร่งของการฟื้นตัวของสหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอาจจะไม่ได้ มีเซอร์ไพรส์มากนะคะสำหรับรอบนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็น่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนให้ความสนใจอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการประชุมในช่วง สอง วันนี้ก็อาจจะเป็นตัว factor หนึ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจอยู่นะคะสำหรับ statement ที่จะออกมานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของ earning season นะคะของทั้งสหรัฐแล้วก็ของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการเก็งกำไรหุ้นผลประกอบการรายตัวเข้ามาเป็นหลักก็มองว่าเป็นธีมเด่นสำหรับการเก็งกำไรหรือว่าเทรดในระยะสั้นในช่วงนี้นะคะ ก็ให้จับตาดูแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ น่าจะเป็นจุดที่ควรที่จะต้องยืนอยู่ให้ได้นะคะ ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยการเทรดหุ้นในระยะสั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น อาจจะต้องถือว่าเป็นจุดถอยก่อนนะคะ สำหรับหุ้นในพอร์ตของเรานะคะ วันนี้เราปรับตัวศุภาลัยเข้ามาสำหรับเก็งกำไรรอทำกำไรที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ตัวนี้เรามองในเรื่องของ earnings play แล้วก็ในส่วนของเอ่อแนวโน้มผลประกอบการข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะว่ามี backlog ที่รองรับ growth ในปีนี้อย่างท่วมท้นอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวไตรมาสที่ หนึ่ง ที่กำลังจะประกาศเราคาดว่าน่าจะเห็นการเติบโตราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วถ้ามองในแง่ของราคาหุ้นตอนนี้ถือว่ายังคงเทรดอยู่ใน พี อี ต่ำกว่าในอดีตอยู่นะคะ มองน่าสนใจรอขายที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance แล้วมี หนึ่ง ตัวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คือตัว Ever นะคะ แล้วก็ตัวที่จะมีโอกาสติดเนี่ยมี ห้า ตัวนะคะ ก็มี Super นะคะ ไอ เอฟ อี ซี ที เอช นะคะ Star แล้วก็ เอส แอล ซี นะคะ สำหรับกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ มี ในเรื่องมีเรื่องของการตัดขาดทุนออกไปเมื่อวานก็คือตัว เค บี เอส นะคะ ตัดตัดขาดทุนออกไปที่ สิบบาทหกสิบ นะคะ แล้วก็ตัว Land House ที่เราแนะนำสำหรับการเทรดวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะคะ ก็ขึ้นเครื่องหมายตัว Warrant ห้าต่อหนึ่ง นะคะ ราคา Exercise สามจุดห้า บาทนะคะ แล้วก็มี Dividend มีปันผลเข้ามาด้วย สิบห้า สตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีการปรับราคาหลัง เอ็กซ์ ดับเบิลยู เข้ามานะคะ จุดเข้าซื้อเราก็ขยับลงมาที่ เก้าบาทสี่สิบ นะคะ แล้วก็รอจุดทำกำไรคือ เก้าบาทเก้าสิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ เก้าบาทสิบ นะคะ ก็เป็นไปตามการปรับราคาหลังขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะคะ ส่วนตัวอื่นที่เราขอนำเสนอเพิ่มในวันนี้นะคะ มี สอง ตัว ตัวแรกคือตัว K-Bank นะคะ เรามองว่า K-Bank เนี่ยเป็นธนาคารที่มีโครงสร้างรายได้ดีที่สุดในระบบธนาคารนะคะ มีการพึ่งพาตัวรายได้ดอกเบี้ยเนี่ยเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบงค์ที่ช่วยลดความผันผวนของกำไรในช่วงที่สินเชื่อเติบโตชะลอตัวได้ดีนะคะ มองจุดเข้าซื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า นะคะ รอทำกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตัดขาดทุน หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้า นะคะ ตัวที่สองเนี่ยก็คือตัวโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ หรือว่า บี จี เอช นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ย บี จี เอช จะแตกพาจาก หนึ่ง บาทเป็น สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่ม liquidity ให้กับการซื้อขายมากขึ้นนะคะ ในปีนี้เนี่ยเรายังมองกำไรสุทธิเติบโตอีก แปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ โดยจะมีการควบคุมต้นทุนแล้วก็การเพิ่มศักยภาพการทำกำไรให้ดีขึ้นนะคะ ปีนี้จะมีการเปิดโรงพยาบาลใหม่อีก หก แห่งนะคะ จุดเข้าซื้อที่ สิบสามบาทเก้าสิบห้า นะคะ รอทำกำไร สิบสี่บาทสี่สิบห้า ตัดขาดทุน สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ ตัวอื่นๆที่ยังคงถืออยู่ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ มีตัวศุภาลัยนะคะ Land House นะคะ ที่วันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะคะ ที วี โอ แล้วก็ตัว พี ที ที จี ซี นะคะ ส่วนหุ้น เอส บี แอล นะคะ short sell สองตัว การบินไทยและทิสโก้ยังถือสถานะอยู่รอทำกำไรนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกล